そそるぜ、これは。
นายน้อยลูก อะไรทำไมเจ้านั่งขอบเตียงของข้าเหมือนภรรยาตัวน้อยที่ถูกรังแกล่ะ ถ้าเจ้ามีอะไรก็พูดออกมาเซ่ ตอนนี้ข้ายังเด็ก ท่านพ่อหวังว่าให้ข้าเป็นผู้ฝึกตน เพราะงั้นเงินในครอบครัวของข้าหมดลงไปเพื่อจะให้ข้ามีส่วนร่วมในการคัดเลือก ข้าเลย ถ้าพูดอะไรอีกแล้วข้าจะโยนเจ้าออกไปข้าสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของเจ้าหรอกน่า ท่านพ่อมั่นใจข้าได้ เมื่อข้าเข้าร่วมในการคัดเลือกครั้งนี้ ก็จะต้องผ่านแน่ๆ และชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอน
เมืองเจินเฉินเลือนปี้อยู่
สาวๆ ถ้าเจ้าไม่อยากโดนแอบถ่ายในวันพรุ่งนี้ เจ้าต้องค้นหาและตรวจสอบหุ่นเชิดดีๆ นายหญิงมันเป็นเรื่องดีนะ ที่โดนแอบถ่ายมันเหมือนเป็นการโปรโมทแบบฟรีๆไง อีกทั้งพวกผู้ชายก็ได้แค่มองดู แต่ไม่สามารถแตะต้องเราได้ ดังนั้นคงทำให้พวกเขาสิ้นหวังจนตาย เด็กน้อยเจ้าจะไปรู้อะไร เราต้องระวังทุกอย่างรวมถึงเสี่ยวเย่ ไปเตรียมตัวซะ ก็จะมาในวันพรุ่งนี้
อากาศแห้งมากเลยต้องระวังสิ่งที่อาจทำให้เกิดไฟไหม้ คืนนี้ดีจริงๆ จะมีการฉายสองครั้งแน่ ตื่นเต้นจริงๆ คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด นี่คือที่ของมังกรตาเดียวหนึ่งในสิบผู้ที่ต่ำช้าที่สุดของเมืองเจิงเฉิน มังกรตาเดียวและลู่เสี่ยวยานเป็นหุ้นส่วนกัน อะไรก็ตามที่ลู่เสี่ยวยี่ถ่ายได้ หลังจากผ่านการแก้ไขถูกมอบให้กับมังกรตาเดียวเพื่อฉายเป็นวิดีโอ เมืองเจิงเฉินคลังสินค้าห้าหลือ คนส่วนใหญ่ในเมืองไม่สามารถเข้าเรือนปี้อยู่ได้ แต่ด้วยหินวิญญาณเพียงสิบก้อน พวกเขาก็สามารถเห็นเทพธิดาที่พวกเขาปรารถนาในใจของพวกเขามาเนิ่นนานได้แล้ว เพียงแค่พวกเขาเห็นภาพของไหล่ที่เปลือยเปล่า พวกเขาก็สามารถจินตนาการได้รายละเอียดที่เหลือเอง
แง่ที่สุดท่านแม่ เสี่ยวยี่นิสัยไม่ดี ฮะนายเห็นหมดเลยเหรอ แย่จริงๆ เจ้าบังเอิญเข้าไปในห้องของผู้ชายเหรอเนี่ย เจ้าอยากตาบอดหรือ โอ้ย สองคนนั้นกำลังทำอะไรบางอย่าง
ไม่นะความบริสุทธิ์ของข้า ความบริสุทธิ์ของข้าไม่เหลือแล้ว
ทำไมข้าถึงเป็นคนโดนตบเนี่ย
เมืองเจินเฉินเลือนปี้อยู่
เจ้าโง่กล้าหน่อยสิ นายน้อยนี่ไม่ใช่สลับคนดีนะขอรับ เงียบซะ เจ้าคิดว่าข้าอยากมาที่นี่เหรอ เมื่อคืนน่ะ เจ้าน่ะละเมอแต่พูดถึงการคัดเลือกทั้งคืน แกเป็นคนดีจนถึงที่สุด ข้าต้องหาวิธีช่วยเจ้าสิ เอาละทำใจแล้วไปหาแม่ไม้พิษกันเถอะ เขาตกลงแล้ว ไปกันเลย โอ้นายนายลูกงั้นเหรอท่านช่างเป็นเหตุที่หายาก แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ผู้หญิงทุกคนกำลังนอนหลับกันอยู่ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะผู้หญิง ข้าต้องการพบนายหญิงของเจ้า โอ้โห ร่างกายของท่านยอดเยี่ยมจริงๆ และ
อย่าพูดได้แล้ว รีบไปรายงานซะ บอกว่านี่มีข้อเสนอเกี่ยวกับธุรกิจใหญ่
ว้าวที่นี่หอมจังเลย กลิ่นที่แสนสุขสบาย
สิ่งที่เจ้ากำลังมองหาเนี่ย ช่างน่าอายจริงๆ
หนุ่มน้อย ปลุกคนอื่นจากการนอนหลับของพวกเขาในตอนเช้า เจ้าไม่กลัวการทำโทษบ้างหรือ ท่านหยินที่ข้ามานี่เพื่อจะคุยเรื่องธุรกิจ ไม่ต้องกังวลมันเป็นเรื่องข้อตกลงที่ท่านไม่เสียเปรียบแน่นอน
หนึ่งในสิบผู้ต่ำช้าที่สุดในเมืองเจิงเฉินแม่ไม้พิษ
เจ้าดูเหมือนจะมีลูกเล่นมากเหลือเกินนะมาคุยกันที่ห้องข้าสิ
นางเป็นผู้นำในสถานที่ลื่นลมนางมีความเชี่ยวชาญในการซื้อเด็กผู้หญิงและสอนพวกเขาก่อนที่จะพาพวกเขาไปรับแขกหรือขายพวกเขาในราคาสูงเธอมีคนหลายสิบคนภายใต้เธอที่กล้าพอที่จะตายแทนเธอ
เออนายหญิงข้าจะไม่เข้าไปในห้องของท่านหรอก นอกจากท่านจะลงมาคุยไม่งั้นข้าจะไปที่เรือนซุยหงเดี๋ยวนี้ ถ้างั้นข้าจะลงไปเดี๋ยวนี้ อยากออกไปแล้วง่ะ อะไรนะพลังหินพลังเหรอทำไมเจ้าไม่ไปขโมยมาล่ะ มันเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่มันคุ้มค่ากับราคาอย่างแน่นอน ข้าไม่ยอมหรอก ไม่ว่าเจ้าจะดังขนาดไหน ท่านคิดว่าข้าไม่กล้าไปเหรอ โอ้ เจ้าหนู ยืนบนเก้าอี้เหรอเจ้าอยากเห็นเหรอ ตามข้าไปในห้องสิ ข้าจะให้เจ้าดูให้เต็มตาเลย เดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหาของวิดีโอที่แอบถ่ายจากครั้งที่แล้วได้อย่างไร สีภาพใหญ่ของเรือซุยหง ให้ข้าถ่ายด้วยความเต็มใจ แต่ฉันไม่ได้ไปเพราะเห็นแก่มิตรภาพหรอกนะ ก็ไปสิอย่าคิดว่าข้าไม่กล้าไปหรอกนะ ถ้าต้องการให้ข้าไปแล้วก็ สื่อไร้หินพลังเวทนี่ข้าเราได้สุดแล้วนะ จ่ายค่าวิดีโอที่แอบถ่ายมาก่อนสิ นั่นก็เพื่อเพื่อความนิยมของท่านนะ ถ้าไม่ต้องจ่ายค่า แต่เป็นค่าที่ต้องจ่ายอย่างนั้นเหรอ
หลังจากโต้เถียงกันที่ยาวนานและเดือดๆมากในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตกลงที่จะทำงานด้วยกันเป็นเวลาหนึ่งปีในราคาสามร้อยพลังก้อนหินสำหรับการโฆษณาที่คลังสินค้าท่าเทียบเรือ
ทั้งหมดก็เพราะเจ้า ถ้าไม่ใช่เจ้าข้าคงไม่อยากขายในราคาที่ถูกลงหรอกนะ ข้าเตือนไว้ก่อนเลยนะ อย่าเพิ่งดีใจไป เราต้องทำป้ายโฆษณาให้เสร็จภายใน ยี่สิบ วัน มิฉะนั้นข้าจะไม่ช่วยเจ้าเลย แม้ว่าเจ้าจะคุกเข่าและขอร้องข้า เฮ้ย ทำไมเจ้าตาแดงแบบนั้นน่ะ นี่เจ้าร้องไห้เหรอ ทำตัวเป็นผู้หญิงไปได้
ทำไม
ไม่รู้สินะ
มีเด็กกำพร้าหลายคนในเมืองจางเฉิน แต่ทำไมข้าไม่เห็นเจ้าช่วยเหลือพวกเขาบ้างล่ะ
ทำให้ข้านึกถึงแม่นมเลย จะมาเก็บข้ามาจากข้างถนนทำไมกัน นางคิดอะไรอยู่นะ โชคชะตาหล่ะมั้ง ก็ไม่ มีใครบอกข้านี่ว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการคัดเลือก ครั้งแรกที่ข้าเห็นลินเปา สายตาที่กล้าแกร่งในดวงตาของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราเป็นคนประเภทเดียวกัน
โอนี่จังมากอะดูเสี่ยวยี่เจ้าเป็นคนที่แย่มาก ข้าจะไปแล้ว จริงๆ ข้าสังเกตเห็นว่ากระโปรงใหม่ของเจ้าน่ะ สวยมากและทรงผมใหม่ของเจ้าก็ดูดี แต่ข้าต้องบอกเลยว่า สิ่งนี้ดูดีจริงๆ คือเจ้า
ยี่สิบวันต่อมา แผ่นดินที่ยืนออกมาสร้างขึ้นในตำแหน่งที่ดีที่สุดของท่าเทียบเรือ เรือที่ล่องมาผ่านแม่น้ำแม่น้ำยูจู สามารถมองเห็นหินที่ขึ้นออกมาจากระยะไกล มันเป็นงานชิ้นเอกที่ไม่มีใครเทียบได้ ในวันแรกของการแสดงมันทำให้ทุกคนตกใจ หญิงสาวที่สวยงามปรากฏขึ้นบนหินสลับไปมา และมีภาพใหญ่ที่สุดนั่นก็คือนายหญิงแห่งเรือปี้อยู่ พ่อค้าที่เดินทางผ่านแม่น้ำยูจูยินดีที่จะแวะไป หากพวกเขาไม่รีบร้อนก็จะไปเรือนปี้อยู่ เพื่อเติมเต็มความต้องการหลังจากออกจากบ้านมานอน ในคืนก่อนการคัดเลือกที่จัดขึ้นหนึ่งครั้งในทุกๆสามปี ลินเป่านอนไม่หลับ
มือของนายลู่เป็นแผลจากการเตรียมการถอดสายสลับหินที่ยื่นออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เพื่อรวบรวมเงินสำหรับการคัดเลือกนายน้อยลู่ทำทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้ ขอบคุณท่านมาก นายน้อยลู่
ในคืนนี้ลู่เสี่ยวยี่ได้ฝันถึงความฝันแปลกๆ กระดองเต่าสีทองและเงางามลอยอยู่บนหัวของเขา ภายในเปลือกเต่ามีลวดลายหยินหยาง นอกจากนี้ยังมีลูกเต๋าอีกเก้าลูกที่เขียนด้วยคำที่ไม่ชัด ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นวันเกิดของลู่เสี่ยวยี่ ตอนอายุได้หกปี เขาเริ่มจำสิ่งต่างๆได้ หลังจากนั้นเขามักจะฝันแบบเดียวกันเสมอ ความฝันจะเริ่มชัดเจนทุกครั้ง นี่เป็นครั้งที่เจ็ดแต่ครั้งแรกที่เขามีความฝันนี้ ก็เห็นเพียงแสงสีทองที่ผ้าหมัวเท่านั้น เกี่ยวกับวันเกิดของเขา แม่นมของเขาบอกเขาหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาจากความฝันครั้งแรกว่าเขาห้ามบอกใครเกี่ยวกับวันเกิดของเขาและความฝันที่ได้เด็ดขาด
ปุ๊บ จบ นะเพียงเท่านี้ ใช่ จบแล้ว อ่า เดี๋ยวก็ต่ออีกตอนหนึ่ง นะ ต่ออีกตอนหนึ่งวันพรุ่งนี้นะ